ก่อนนอนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
กูมาเกิดไหนเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นยังไงกันวะสองตัวเนี้ย
เอ้า น้องเอาเกิดไกลจากฆาตกรมาทำไมน้องเกิดใกล้พี่วะ
อ้าว เห็นพี่เป็นฆาตกรอีก
ไอ้ตือ
โอ้โห
โอ้โฮ
เล่นตู้เนี่ย
แล้ว
เล่นตู้ยังไงวะเนี่ย
แล้วสู้ยังไงเนี่ย
กูเข้าตู้นี้แล้วอ่ะ
เหี้ยตีของตกทุกคน
เรียบร้อย
อืม เอากระเป๋าไปซ่อนสิ รออะไร
โดไม่อยู่ในตู้เนี่ย
โอ้
อือฮึ
โอ๊ย อื้อฮือ ฆาตกรมา ข้าวก็มาฮัลโหล
เอาสิ
ฆาตกรมาข้าวก็มาด้วย
ค่ะ
มันจะโดนตีกันนะ
แก๊ปเหรอไลน์แมนเหรอ
หนู พี่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ไหนอะ
อ่า อันนี้อยู่หน้าประตูเหรอคะ?
เฮ้ย
โอเค ๆ เดี๋ยวเดินลงไปค่ะ
ข้าวปลา
เข้าตู้
ไม่เล่น ไอออนจะ
ตู้มา
โดครับ อยู่ดีๆพี่ก็หลุดเมาส์ เอ้ยเมาส์หลุดจอ
หลุดเมาส์
พี่ฟางพี่แนทอยู่บนบ้านยังไม่มีใครเข้าตู้เลยนะ
ตู้ไม่มาตู้ไม่มา กระเป๋าร่วง
มาบ้านเต๋ามาบ้านเต๋ามาบ้านเต๋า
โอ้โฮ
พี่
หยิบเป๋าแป๊บ
มาบ้านเต๋ามาบ้านเต๋าเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเลยมาเลยตายยากมาอ่ะฮะตายแล้วตายไหนวะน่ะพี่กู
ไม่ ไม่ทัน ของตก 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 ตกอีกแล้ว
อ๋อตรงนั้น
โอ้โฮ สั่งข้าวอยู่ รอ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมารับนะ <chuckles>
อย่าเพิ่งไปช่วยเหรอ
ไง
อ้าว ไม่ได้ลงเบสเหรอ
ไม่มี
ไม่ลงไม่ลง
ปะโท <laughs> กูก็รอช่วยในเบสเมนต์เลย
ไปอยู่ทำอะไร กลับมาหาพี่แนทแล้วทุกคน
อยู่กับโดนะ
ไม่มานะยังอยู่ตรงพี่แนทอยู่
ใช่ เพื่อนอย่าช่วยถ้ามึงช่วยมึงแตกนะ
พี่กูไม่อยู่นะ
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อยกูจะไปยังไงต่อดีวะเนี่ย
แต่เพื่อนอะเราต้องช่วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห โด โดมันมี Tinkerer
ใช่เหรอโดนปั่นได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อพี่ปั่นได้เจ็ดสิบอะโป่ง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 โปร่ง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 สิมึง
เพื่อนล่ะ
อยู่ บนตะขอ
เข้าไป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 
ได้ค่ะพี่กำลังแตกครับ
โลขึ้นแล้วพี่แนท
อุ้ยของตกไปแล้ว
โอ้สวยมากเลยค่ะ
พี่แนทไวกว่านี้พี่แนทไวกว่านี้ พี่แนท
โอ้มาแล้ว
ไวกว่านี้พี่
พร้อมมากใครมันอื้ออ้าอยู่ข้างบน ไหนอะใครเข้าตู้
บ้านเต่าบ้านเต่าได้บ้านเต่าได้บ้านเต่าได้
ฆาตกรไม่มา
ฆาตกรอยู่บ้านใหญ่ มาบ้านเต่าได้ใครอยู่ เรียกประตู
ฆาตกรไปกี่เครื่อง
ไปกันไหนวะบ้านเต่าไหมถึงไหม
นู่นนู่นเขาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่น่าจะถึงวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ข้างล่างเหรอ
ไหนอะ
อ่ะฮะ
อ๋ออยู่กับเพื่อนจีนนะฮะ
อ่ะแล้วเองอยู่ไหนล่ะนี่
น้องอยู่หลังบ้าน
ข้างล่างบ้านใหญ่ปึ๊บไปไปกำลังไปกำลังไป
อยู่ในตู้บ้านเล็กอยู่ในตู้บ้านเล็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิ่งมาวิ่งมา เออ
เขาไม่เลื่อยเลยเหรอ
นี่แหละตู้นี้แหละตู้นี้แหละ
เดินเป็น
โอ้ยไอ้เหี้ยกระทืบประตู
เอ้า
โอ
สวย
้ เอากูเลยครับน้องๆ
โดนเข้าโดนเข้าตู้เดิมที่พังเมื่อกี้
ไม่น่าจะทันนะ
ไม่ยกเลื่อยอ่ะเอา
ใช่
อ่าล้มไหนน่ะ
ล้มข้างๆมันเต่าเลย พี่แนทต้องเข้าไปพี่แนทต้องเข้าไป
ตอนไม้ปะ
อุ้ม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 ไม่ไม้ไม่ไม้
ไว้เราไว้เราไว้
ยกเลื่อย เฮ้ยทำไมพี่บักวะ
บ้านเต่าได้พังไปแล้วไหม
โดกลับโดกลับโดกลับมันกลับ
หายแล้ว ตามพี่ฟัง
อ้าวเฮ้ยมันไปไหนวะโด
ขึ้นไปข้างบน ตรงเข้าตู้ตรงนี้
ได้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 
ทืบเครื่องทืบเครื่องอยู่ข้างบน พี่ฟังเข้าเลยว้าย
โอ้ยมันลงมา ตกใจหมดเลย
พี่ฟังตามมาตรงนี้ตามมาตรงนี้มันจะได้เดินผ่าน
แป๊บนึงแป๊บนึง พี่จะอยู่ไกลๆนะเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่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 ต้องอยู่ไกลๆแล้วให้มันเดินผ่านเอา มันจะเดินผ่านไหมวะ <chuckles> พี่ฟังพอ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 
เออโดย อ่าได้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 
<laughs>
เราต้องมีการเตรียมกันนิดนึง
กดกดอันนี้ไว้กดไว้กดไว้
<laughs> ปึ้งเปิดตู้กูเลย
มองมอง
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
เขาอยู่เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อะไรวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เขาหาอยู่
เฮ้ยมันไปสุดปะวะ
สุดสุดมาก
สุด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  สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนใจเย็นใจเย็นนะ
มัน
เก้าเก้าปะ
อยู่กับพี่เลยอยู่กับพี่เลย
ไปสุดเก้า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 
อยู่กับพี่เลย
โอเคโอเคโอเค
กับพี่เลย อยู่กับพี่เลย
ถ้ากลับบอกถ้ากลับบอก
กลับเลย กลับเลย กลับเลย
โอ้โหเห็นเห็นเห็นกูแน่นอน
เห็นว่า
เห็นดาบกูแน่นอน ฟางมันวนไปข้างใน
โอเค โดนระวัง
ออกออกกูออกกูออก เปลี่ยนตู้ไงต้องเปลี่ยนตู้ไงเพราะว่ามันเห็นแล้วมันเห็นตูด
มันเห็นตัว <laughs> มันตามเพื่อน
<laughs>
เพื่อนจะแตก
อ้าว เพื่อนจะตาย
ไปเขาขึ้นไป
ยัง
ที่เขาเจอเพื่อนไม่ใช่เหรอ?
ไม่ไม่ก็พี่บอกแต่ต้นเกมอะ
ถีบเครื่องบ้านใหญ่อีกแล้ว ก่อนเพื่อน เดี๋ยวมึงตาย แล้วแต่นะ แล้วอ่ะ ไม้นี่หว่า ได้อยู่
ใครร้องวะ
เพื่อน
ไอ้ยังไม่ผ่านเลย เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ผ่านตู้เลยอะ
เฮ้ยมันมามันมามันมา มันมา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  โอ้กูแตก
เอาไหม
เฮ้ยมาว่ะพี่มาปะ
ไม่มา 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 เสร็จพอดี
ใช่
โอ้โหลากกูมาไกลจัดเลย
โอ้โหประตู
ดูไกลมาก บ้านใหญ่
เฮ้ยเห็น
เฮ้ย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 เปิดไม่โดน มันมีบาร์บีคิวเปล่า
อยู่กับน้อง
เปิดไม่เสร็จ
ตามอยู่ ไม่กลับโอ้ยตาม
อย่าให้ อย่าให้ล้มนะ
ตามอยู่ตามอยู่
เพื่อน
เปิดเสร็จเลยอะ
เปิดเสร็จเลยเหรอ?
ใช่เพื่อนเปิดเสร็จเลย
กะหรี่แท้
กลับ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 
ไม่มีตายยากอะนี่
ประตูนี้ไม่เสร็จนะต้องประตูไกลนะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะผีอะ
ขึ้นบ้านสตันแม่งสักที
เฮ้ยออกไปแล้วอะ
พี่แนทเปิดพี่
ฮะ
ดูบล็อกให้ มีแทงหลังอยู่ เนี่ยมาแล้ว
ออกได้ปะน่ะออกได้ปะน่ะ
พี่แนท เนี่ยมาแล้ว แทงหลังโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
ออกได้บอ
อุ้ย มาถึงก็ยังไอ้นี่
แทงหลังโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
ก็ยังติด เอาแบบ
สรุปแล้วแทงหลังไม่โดนนะ
ลืดตืด
<laughs>